ทั้งเบิดสี่โลเนาะ สี่โล
แปดสิบ
แปดแปดสี่สามสอง
แปดสิบ โอ้ยสามสองจ้ะ
สามแสนสอง สี่โลสามแสนสอง
จ้าพี่อ่ะ
เรียกว่าสี่โลละ
กินแถวแรกก็มีแต่จุกจุก
ว่า
สี่ร้อยกว่าบาท
แม่นบ่
เหลือ
<laughs> กินมาแล้วจนเหลือ
กินไว้
เหลือกินจังว่าอิ่ม อุ้ยโอ้สี่กิโล สี่กิโลสอง
โดย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมวันนี้มาเมียดมา ซื้อหมูนะครับผม มาเดินตลาด สปป.ลาวนะครับมานะครับ มาดูนะครับว่าหมูจะโลกิโลเท่าไหร่นะครับ
กินอะไรเนี่ยเด้ หมูกับเห็ด
โอ้ยมันก็เป็นบัตรนะครับโอ้บรรยากาศตลาดคึกคักนะครับ ตลาดที่สปป.ลาว โอ้เหนือเหนืองามเลยตา
กินหมูไหม
เคยซื้อห่านใดตา ห่านนี้ปะ โอ้ห่านนี้
เอายัง หายัง มีดมือ
มาก็ซื้อได้บ่
ฮะ
เอายังจ้าพี่
ซื้อเลยแล้ว
อะไร
แล้วจะไปตลาด
สามสาม
ซื้อหมูจ้า
แปดสิบก็ได้จ้า
โลละแปดสิบ อันนี้ว่าสามสัน
จ้านี่สามสามสิบ
สามสันโลแปดสิบ
กระดูกนะเอากระดูกไว้ให้เหลือก็
โดยโดยเดี๋ยวเอา
มามาชีดนี่เด้
อันนั้นราคาเดียวกันกันเลยพี่
แปดสิบเหมือนกัน
จ้า
อ๋อโลละแปดสิบบาท
นี่ไม่ยังเนี่ย
ตัวนั้นขาหลังจ้า
เห็ดหมูกระทะนี่บ่
เห็ดหมูกระทะแม่นของเนื้อพี่นี่เนื้อ
ตัวนี้บ่
ด้วย
โลละแปดสิบ
พวกนั้นซันข้อด้วยว่าขาหนามันมัน
โลละแปดสิบโลละร้อยยี่สิบบาท
คือกันบ่
จ้าอ่ะ
เอา
จักโล
แบบสามสัตว์หันสองโล
จ้าสามสันสองตัวนี้จักโล
แล้วก็เอาสี่สองโล
จ้า สองโล แบบนั้นสองวะพี่โดยโดย
นั่งน้ำมันแถมเลยเด้อ
จ้าจ้า
แม่ค้าใจดี
มาซื้อห้างแล้วประจำ
โอ้ จะจำกันได้วะ
เนียน สองเนาะพี่เนาะ
แม่ค้าใจดีมาแทนมาแทนน้ำมัน
ตัวนี้สันคอ สองโล
สองโล
ตัวนี้จ้า สองโลสองอันนั้นสองโลพี่
อ๋อสองโลสองมันเพิ่มให้สองขีด ขออนุญาตถ่ายเด้อครับ
อย่างอื่นมาแล้ววะจ๊ะ ด้วย
ทั้งเบิดสี่โลเนาะ สี่โล
แปดสิบ
แปดแปดสี่สามสอง
แปดสิบ โอ้ยสามสองจ้ะ
สามแสนสอง สี่โลสามแสนสอง
จ้าเสีย
เรียกว่าสี่โลละ
กินเสียแล้วก็มีแต่จุกจุก
ว่า
สี่ร้อยกว่าบาท
แม่นบ่
เหลือ
<laughs> กินมาแล้วจนเหลือ
กินไว้
เหลือกินยังว่าอิ่ม อุ้ยโอ้สี่กิโล สี่กิโลสอง
โดยขอบใจจ้ะ
เสียงเราประจำมัน
จ้า
จ้าขอบใจที่ขอบใจขอบใจ
สี่โลนะทุกคนเนาะ
ซื้อยังเนาะ
ซื้อแล้วซื้อหมู บรรยากาศตลาด หมูกิโลละแปดสิบพัน หรือว่า กิโลละร้อยยี่สิบบาทเท่ากันกับไทยนะ ราคา
ข้าวโพดข้าวโพด
บรรยากาศตลาดครับพี่น้อง พมิตรมาตอนนั้นหรือว่าเริ่มสายแล้วนะท่านผู้ชมพมิตรมาตอนตั้งแต่เช้านะครับผมโอ้เป็นอ่ามี คึกคักนะครับ คนเยอะนะครับ แต่วันนี้เงียบๆแล้ววันสายแล้วเกือบจะแปดโมง